ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวงเจริญมาร์เก็ตตลาดเปิดใหม่แถวถนนพระเทพตัดใหม่สายสองนะเพื่อนๆมีทั้งของกินหลากหลายร้านเลยนะวันนี้ของกินเยอะมากเราเดินดูก่อน
อันนี้รอบแรกเรามาเดินสำรวจกันก่อนนะครับ และที่นี่ที่จอดรถมีมากมายนะครับ สามารถจอดได้รอบตลาดเลย แล้วก็มีลานจอดข้างๆตลาดเหมือนกัน สะดวกมากเลยครับ เข้าได้หลายช่องทาง ผมเดินวนอยู่หลายรอบ ของกินเยอะมากเลยครับ อาหารสไตล์เกาหลีญี่ปุ่นก็มีนะครับที่นี่ และนี่เลยร้านขนมโตเกียวนะครับ ผมพลาดมาก ดันอิ่มซะก่อน เดี๋ยวคราวหน้าต้องไปเก็บให้ได้ครับ ข้างๆกันเป็นร้านกุ้ยช่ายบางรัก จริงๆก็มีอีกร้านนึงนะครับ เป็นกุ้ยช่ายตลาดพลู
อ้าวมีซูชิด้วย
ไข่หวานบ้านซูชิเขาก็มานะครับ
เลือกไม่ถูกวนรอบที่สอง
สายสุขภาพโจ๊กข้าวกล้องเขาก็มีนะครับ
ตอนนี้เราได้หนึ่งร้านแล้วสั่งอะไร
ร้านแรกครับ ผมเลือกได้แล้ว โกจิมอนแซลมอน อันนี้เป็นชื่อร้านนะครับ เขามีทั้งแซลมอนดอง กุ้งดอง แล้วก็ปูม้าดอง
ปูม้าดองซีอิ๊ว กุ้งซีอิ๊ว แซลมอนซีอิ๊ว
ใช่เหรอใช่พี่
แซลมอนซีอิ๊วไง สูตรจากเกาหลีเจ้าของบอกว่าอันนี้สูตรมาจากเกาหลีเลย โปรโมชั่นสุดคุ้มค่าบวกสาหร่ายหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลือกได้สองอย่างระหว่างแซลมอนแล้วก็กุ้ง
ฉันกินอะไรอย่างฉีกอะไรนะอ๋อถ้าเป็นนี้ร้อยยี่
อยู่ถนนพระเทพตัดใหม่
แล้วฉันอยากกินฉีกมากเลยนะฉันกินม่อนแล้วฉันก็อยากกินกุ้ยช่าย
อ่าเดี๋ยวต่อไปไปกุ้ยช่ายด้วย
เขามีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็แซลมอนซาซิมิด้วยนะครับ
ชื่อร้านโกจิมอนแซลมอน ล็อก เอ เก้าเก้า นะเพื่อนๆล็อก เอ เก้าเก้า ตลาดวงเจริญของกินเยอะมากตลาดใหม่เพิ่งเปิด แน่นๆ ตอนนี้หิวมาก ของกินเพียบมากเพื่อนๆโอ้โหเยอะไปหมดตารายเลือกไม่ออกเลย แมว
จะออกไปข้างนอก ก็เลยต้องซื้อกลับไปบ้านกิน
ว้าวน่ากินสุดๆเลย
จะรอประมาณเจ็ดนาที
ค่ะ ได้ได้ได้ เนื้อเนื้อเนื้อหั่นเต๋า เต๋าไม่ไม่รู้ อ่านไม่ออก อ่าน อ่านชื่อร้าน ได้ แน่น โปเปียสดปูแน่นๆ เจ็ดสิบบาทเอง ไม่ใส่ถั่วงอก
วันนี้ผมทานได้เท่านี้จริงๆครับ อย่าลืมเซฟคลิปและชวนเพื่อนไปหาของกินนะครับ ที่ตลาดวงเจริญมาร์เก็ต